สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการสนามเด็กเล่น Ep0.1 พบกับดิฉันเปายานิสาสุวรรณวงศ์ค่ะ
และดิฉันโปสุชานันท์ค่ะ เรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเปารวมถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นรายการใหม่ของทาง UTCC Station ค่ะ จะมีอะไรกันบ้างคะ ลองมาฟังกันดูนะ
และตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญก็อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอมมี่ สวัสดีค่ะพี่กุ้งกิ้ง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนทั้งสองคนนะคะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนิดนึงค่ะ
ชื่อกุ้งกิ้งกิ่งการสุขคอนค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาออกแบบผลิตสื่อดิจิทัลค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์รายการพาเพื่อนเที่ยวค่ะ
ค่ะ เอมมี่นะคะ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาการตลาดดิจิทัลชั้นปีที่ 4 ค่ะ เป็นพิธีกรในรายการ Challenge 100%ค่ะ
ค่ะก็เนื่องจากวันนี้นะคะ พี่โปรดิวเซอร์รายการเนี่ยติดภารกิจมาไม่ได้กระทันหันค่ะ เลยต้องให้พี่แอมมี่เนี่ยมาเป็นผู้บอกเล่านะคะ ในฐานะพิธีกรรายการค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราจะมาขอเจาะลึกกันที่รายการ Challenge 100%กันก่อนเลยนะคะ รายการนี้เนี่ยเริ่มถ่ายกันไปหรือยังคะ
เริ่มถ่าย EP แรกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าเร็วนะเนี่ย
ใช่
แล้วไอเดียของรายการพี่เนี่ยมาจากอะไรคะ
ค่ะก็ไอเดียชื่อรายการ Challenge ของพวกเรานะคะ เราได้ reference มาจากรายการคำต้องเชื่อมของช่องเทพลีลาค่ะ คือรายการคำต้องเชื่อมเนี่ยมันจะมีอยู่กติกาหนึ่งก็คือการขอ challenge ใช่ไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าคำเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกัน เราก็เลยได้เป็นไอเดียของชื่อรายการ Challenge ค่ะ บวกกับพวกเราเนี่ยอยากจะทำรายการที่มีความสนุกสนาน แล้วก็มีความท้าทายค่ะ แล้วก็เลยวางคอนเซปต์รายการเป็นการอมอบภารกิจให้แต่ละคนเนี่ยไปทำในแต่ละ EP ค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละ EP ด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะ
ส่วนรายการพาเพื่อนเที่ยวเนี่ย รายการพาเพื่อนเที่ยวเนี่ยพี่จะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
โอ้พวกเรานะคะ ก็ plan สถานที่ไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ขออุบไว้ก่อนละกันนะคะ ว่าพวกเราจะพาไปที่ไหนบ้างก็รอติดตามชมเอาค่ะ
อืม
ไม่บอกด้วย
เขาอยากให้เราเราติดตามชมใช่อ่าแล้วรายการของพี่เนี่ยได้ไอเดียมาจากไหนคะ
ต้องรอลุ้นกัน
ไอเดียของพวกเรานะคะก็จะเป็นไอเดียที่เชิญแขกรับเชิญค่ะ พาไปกินไปเที่ยวค่ะ แล้วก็อาจจะมี challenge ในแต่ละ EP เพื่อเป็นความสนุกค่ะ แล้วก็อ่าเป็นความสุขให้กับคุณผู้ชมค่ะ และก็คนที่มาร่วมรายการค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยเตรียมงานไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
งานก็ตอนนี้นะคะ plan สถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ plan รายชื่ออ่าแขกรับเชิญแล้วค่ะ
กลับมาที่พี่แอมมี่กันบ้างดีกว่าค่ะเคยมีประสบการณ์หรือว่าผลงานการทำรายการแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ค่ะ ค่ะส่วนตัวเอมมี่เคยทำเป็นแค่เป็น vlog เล็กๆ กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นรูปแบบรายการที่มีหลาย ๆ EP อย่างเงี้ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีโอกาสได้มาทำ
อืมก็ถือว่าท้าทายแล้วก็เก่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ท้าทายมากๆเลย
อืมสุดยอดเลยค่ะ
แล้วอยากจะถามนิดนึงว่าในระหว่างที่พี่ถ่ายทำเนี่ยมีปัญหาหรือว่าราบรื่นดีไหมคะมีปัญหาอะไรไหมเอ่ย
มีเหมือนกันค่ะก็อุปสรรคแรกที่เราเจอเลยวันแรกก็คือฝนตกค่ะ คือน้องๆในทีมคือเปียกกันหมดเลย ใช่แล้วก็เป็นเรื่องของ location ที่เราเลือกที่จะไปถ่ายทำกันค่ะ ต้องขอ spoil นิดนึงค่ะว่าอ่าสถานที่แรกที่เราไปเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่แต่ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหน ถ้าใครสนใจก็ติดตามใน Challenge EP หนึ่งได้
ต้องรอติดตามดู
ค่ะใช่ก็คือมันจะต้องมีการขออนุญาตก่อนที่จะเข้าไปถ่ายทำค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ขอไปก่อนใช่ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแผนกันวันนั้นเลยใช่ Challenge สมชื่อรายการเลยค่ะค่ะ
ค่ะแล้วอุปสรรคเยอะแบบนี้เนี่ยมันมีเรื่องสนุกสนุกเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
แน่นอนค่ะ ด้วยความที่รายการเรามันเป็นเรียลลิตี้เนาะมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เออเราไม่ได้คาดคิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดใช่ก็ความสนุกต่างๆ ก็รอดูในรายการได้เลยค่ะ
อยากให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยฝากช่องหน่อยได้ไหมคะอ่าถ่ายทอดสดทางไหนหรือว่าทางไหนวันเวลายังไงเชิญเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรายการ Challenge 100%นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง UTCC Station นะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรายการ Challenge 100%ด้วยนะคะ บอกเลยว่าในแต่ละ EP เนี่ยมีภารกิจมาให้คุณผู้ชมลุ้นไม่ซ้ำกันแน่นอนค่ะ
ส่วนกุ้งกิ้งนะคะก็ฝากติดตามช่อง UTCC Station ด้วยนะคะ ก็อ่าติดตามได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นรายการพาเพื่อนเที่ยวนะคะ ยังไงก็ฝากรายการของกิ้งด้วยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรแขกรับเชิญหรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ
ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความสนุกสนานกันในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็มีอีก 2 รายการที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันนะคะ ก็ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราอีก 2 ท่าน พี่หนูนาแล้วก็พี่พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูนาสวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวขอให้ทั้งสองคนเนี่ยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณาวังสุวรรณนะคะ เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์รายการ 50 Game Night ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ พรพันธ์เผื่อประคองชั้นปีที่ 2 คณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการตลาดดิจิทัล เป็นโปรดิวเซอร์รายการล่าหมุดค่ะ
อื แล้วไอเดียของพี่พิมพ์เนี่ยได้มาจากไหนเอ่ย
ไอเดียของพวกเรานะคะ ก็เริ่มมาจากที่พวกเราเนี่ยเป็นเด็กหอการค้าไทยที่ชอบทานอาหารกันมากๆค่ะ ก็เลยได้สำรวจจากคนในพื้นที่แล้วก็บุคลากรภายในมอค่ะ ว่ามีร้านอาหารไหนเนี่ยที่เด็ด ๆ บ้าง แล้วเราก็ได้เริ่มทำการรีวิวค่ะ เพื่อมาให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกสนานกัน
ค่ะแล้วอยากสอบถามพี่พิมพ์นึงว่าเคยมีประสบการณ์หรือว่ามีผลงานอะไรที่ผ่านมาบ้างไหมคะ
ก็ประสบการณ์ด้านการเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยในรายการร่าหมุดเป็นครั้งแรกเลยค่ะ แต่ว่าก็พอมีผลงานจากคณะนิเทศศาสตร์ในช่วงปีหนึ่งค่ะ ที่มีผลงานด้านช่างภาพแล้วก็เป็นตากล้องถ่าย MV มาก่อนค่ะ แล้วก็มีทั้งถ่ายเป็นนักแสดง MV ด้วยค่ะ
Wow.
อืมถือว่าทำมาแทบทุกตำแหน่งแล้ว
เกือบหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่หนูนากันบ้างนะคะ ด้วยความที่ว่ารายการ 50 Game Night เนี่ยมีชื่อค่อนข้างเก๋อยากรู้ว่าเป็นรายการแบบไหนอะไรยังไงคะ
คอนเซปต์รายการของเรานะคะ จะเป็นรายการ Variety Game Show ค่ะ ซึ่งจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 2 ทีมค่ะ โดยกิมมิคของเราเนี่ยอยากจะอุบไว้ก่อนละกัน เพราะว่าอยากจะบอกเลยว่ารายการเกมโชว์ของเราจะไม่เหมือนเกมโชว์ที่ไหนแน่นอน
อืมไม่เหมือนที่ใดในโลก
ไม่เหมือนที่ใด
ใช่
แล้วก่อนการถ่ายทำเนี่ยได้มีเตรียมตัวหรือว่าเตรียมงานกันยังไงบ้างเหรอคะ
ตอนแรกที่ได้รับโจทย์มาเลยนะคะ ก็ประชุมกันในทีมค่ะว่าเราอยากทำรายการในรูปแบบไหน แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันค่ะ อย่างครีเอทีฟก็จะไปมีหน้าที่เป็นการคิดเกมนะคะ แล้วก็นำมาเสนอเพื่อนๆในทีมค่ะ แล้วก็จะมีการวางแผนการถ่ายทำนะคะ เพราะว่าเกมของเราเนี่ยค่อนข้างใช้ energy ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราไม่อยากทำให้แขกรับเชิญของเราอ่อมนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือการวางแผนการ on air ค่ะ เพราะว่าเกมของเราเนี่ยว่าจะรายการเอ่อจะเป็นเกมไหนก่อน หรือเป็นเกมไหนหลังนะคะ เพื่อที่จะ balance รายการของเราให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วสิ่งที่ท้าทายที่สุดในรายการเนี้ยค่ะ
Wow.
พี่คิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยคืออะไรเอ่ย
สิ่งที่ท้าทายมากที่สุดสำหรับรายการ Variety Game Show นะคะ คือการทำให้คนดูของเราเนี่ย enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยค่ะ เพราะว่าการจะทำรายการ Variety Game Show เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอกลับมาที่พี่พิมพ์กันบ้างนะคะ อยากสอบถามว่าเราจะได้เห็นร้านอะไรบ้างในรายการเหรอคะ
จะได้เห็นร้านอะไรบ้างก็ก็ชื่อร้านเนี่ยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง ร้านก๋วยเตี๋ยว คาเฟ่ร้านชานมไข่มุกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือต้องขึ้นชื่อว่าเป็นร้านเด็ดของ UTCC แน่นอน
ใช่
แล้วการทำรายการอาหารเนี่ยมีเคล็ดลับยังไงบ้างล่ะคะที่ทำให้รายการเนี่ยดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป
ก็คือเคล็ดลับเนี่ยทุกคนต้องสนุกค่ะ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง โดยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพิธีกรทั้งสองคนเนาะที่ดำเนินรายการ เขาก็ทั้งตลกทั้งเก่งเลยค่ะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะได้ feel เหมือนพาเพื่อนไปทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่า แล้วอย่างนี้เวลาเราพิธีกรเนี่ยไปตะลุยกินอาหารร้านอื่นๆเนี่ยเขากินกันหมดไหมคะ
พิธีกรทั้งสองคนเนี่ยบางร้านที่อร่อยมากๆจริง ๆ เขาก็กินกันหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีการแบ่งปันความอร่อยกันบ้าง ให้ทุกคนเนี่ยได้ลิ้มลองกันค่ะ
ก็ถือว่ากินแซ่บกันทั้งกองเลยทีเดียว
แน่นอนค่ะ
แต่ว่าถ้าคราวหน้าเนี่ยชวนพวกเราไปด้วยก็ได้นะคะเพราะคิวว่างยาวเลยช่วงนี้
ถูกค่ะถูก ค่ะ ก็ยังไงนะคะก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะ ที่มาพูดคุยแล้วก็ร่วมสนุกสนานไปกับเรานะคะ ก็ก่อนจากกันไปเนี่ยก็ให้ขอให้ทั้งสองคนนะคะ ช่วยฝากรายการของตัวเองให้กับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝากรายการล่าหมุดด้วยนะคะ จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตะลุยกินของอร่อยแถวแถวมมหาลัยหอการค้าไทยเราแน่นอน ยังไงก็ติดตามได้ที่ UTCC Station ในเดือนมิถุนายนค่ะ
ค่ะสำหรับรายการ 50 Game Night นะคะ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ ได้ที่ช่อง UTCC Station นะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ๆโปรดิวเซอร์ทั้ง 4 ท่านนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้นะคะ
และพบกับเปาและอโปได้ใหม่ในรายการสนามเด็กเล่น EP 0.2 ไปพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ